พี่ครับพี่ครับทำไม เอ เอฟ เค ค้างพี่เร็วจังเลยครับ
ก็ผมใช้จรวด สี่ร้อย Robux ไงล่ะ
แล้วผมจะหา Robux จากไหนล่ะครับพี่
นี่ไงนี่ไง Reaper X บริการเติม Robux เรท ห้าจุดห้า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass ไปซื้อได้เลย
แจก Robux ฟรีทุกวันด้วยนะ
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เอาละครับ สวัสดีครับผมพบช่อง hihihiza TH ครับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างตามคอมเมนต์นะ แต่ว่า อี พี แรกของเราสำหรับรายการใหม่ที่ผมคิดขึ้นมานะ จะเป็นรายการสร้างตามคอมเมนต์ คอมเมนต์ไปกับโครงกระดูกนะครับ ก็เราจะสร้างตามคนดูเลยนะ จะเป็นแบบของที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่อยากได้ให้ผมสร้างอะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้นะ คลิป อี พี ต่อๆไปสำหรับสร้างตามคอมเมนต์นะครับ ก็ถ้าคนไหนเป็นผู้โชคดีผมอาจจะมาสร้างนะ ใน อี พี แรกนี้นะครับ ผมยังไม่มีคนมาเมนนะ ผมก็เลยจะคิดว่าจะเป็น เป็นสร้าง ยู เอฟ โอ แล้วกัน เป็น ยู เอฟ โอ เล็กโดยผมจะใส่กลไกนี้เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำกลไกให้ดูแป๊บนึง ก็ประมาณนี้นะ กลไกของเราจะต้องวางเก้าอี้ก่อน วางเก้าอี้หันไว้ด้านหน้า ผมจะทำ ยู เอฟ โอ ที่มันบินได้จริงๆเลยนะ นี่ประมาณนี้ นี่ นี่ ก็เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็แรงโน้มถ่วงออก หยอก นี่นะ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นกลไกง่ายๆสำหรับ ยู เอฟ โอ นะ ผมก็จะมาสร้างกันเลยดีกว่า เอาละครับ สำหรับการสร้างในครั้งนี้นะครับ ผมก็บอกก่อนเลยนะ ผมไม่ได้เตรียมแผนอะไรไว้เลยนะครับ ผมจะมาสร้างสดๆกันเลย ผมก็ครั้งนี้ผมจะทำเป็น ยู เอฟ โอ กลมๆเหมือนกัน ผมอยากได้ ยู เอฟ โอ กลมๆแบบเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาจริงๆเลย ผมก็จะทำต้องทำฐานก่อน เล็งก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ ฐานต้องหันไปข้างหน้า ผมถนัดมากกว่า ใครจะทำตามก็ได้นะครับ สำหรับการสร้างอะไรอย่างนี้ ถ้าสำหรับอะไรที่มันไม่ยากไปผมก็จะมาสอนแบบนี้นะ แต่ว่าอะไรที่มันยุ่งยากยุ่งยากผมอาจจะทำเป็น time lapse นะครับ เป็นคลิปยาวๆเลย ก็ต้องจำหมดตรงกลางแล้วเราก็ทำเสาขึ้นมานิดนึง เพื่อแบบมีระยะในการ copy block หรืออะไรหน่อย ทำขาตั้งมาด้วยเผื่อเราลบเก้าอี้ออกมันจะได้ไม่ตกนะ อ่ะ ผมบอกนะครับว่าอันนี้มันไม่ยากนะ ใครๆก็ทำตามกันได้นะครับ ไม่ยากเลย เราก็ติดทำตัวที่เราจะกำหนดให้มันมีอยู่ก่อน กำหนดเอาไว้ นี่พอได้อย่างนี้แล้วนะ ผมก็จะเริ่มกำหนดจุดศูนย์กลางนิดนึง กำหนดศูนย์กลาง ศูนย์กลางผมจะใช้เป็นระดับเดียวกับอันนี้เลยดีเปล่าวะ ไม่ดีกว่า ต้องเว้นตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเราต้องวางเก้าอี้ไง แต่เราจะทำให้มันเนียนๆไปเลย ครั้งนี้ผมใช้บล็อกพลาสติกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักอ่ะ เหตุผลเหมือนเดิม มันไม่มีน้ำหนักนั่นเอง ผมบล็อกบล็อกพลาสติกตรงกลาง เราจะทำขอบเข้ามาด้วย เพื่อแบบเวลาวางเก้าอี้ไปมันจะได้บังเก้าอี้บิดนะ ลงมาประมาณนี้ อ่ะ ทดสอบวางเก้าอี้ อ่ะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอาแล้วผมจะลบทำไมเนี่ย ก็ดันเข้ามา ดันเข้ามา เดี๋ยวผมจะทำรูปทรงให้มันเหมือน ยู เอฟ โอ ก่อนนะครับ ให้มันโค้ง โค้งลงอย่างเงี้ย โค้งลง เดี๋ยวมาลองทำดูเลยดีกว่า อืม ผมว่านะ เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแบบอะไรนิดหน่อย แต่เดี๋ยวลองทำดูก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไร หมุนสักสิบห้าแล้วกัน หมุน หมุนลงมา เอ่อ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ จัดระเบียบให้เรียบร้อย โอเค ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นส่วนของกระจกนะครับ กระจกผมว่านะ กระจกเอาแบบค่อยๆโค้งลงมาให้ถึงครึ่งตัวแล้วก็ทำฐานยานดีกว่า ค่อยๆจัดไปทีละชิ้นเลย โอเค โอเค ผมได้อย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวต่อมาจะเป็นสองนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนโค้งลงมานะ โค้งลงแบบ ยู เอฟ โอ เล็กๆ โค้งลงมา ก็นี่นะ โอเค เดี๋ยวทางเข้าผมว่าคิดไว้ว่าแบบเหมือนช่องอย่างเงี้ย แล้วมาจากด้านล่างโดดขึ้นไปนะ แล้วไปนั่งพอดีเลย ผมคิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ น่าจะได้อยู่แหละ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปก็ปรับ ปรับ ปรับ ปรับอย่างนี้นะครับ เนี้ยลงด้วยดีไหมวะ มันเป็นพื้นอะ ไม่ต้องลงหรอก นี่เอาด้วยเอาเข้าด้วย ตรงนี้ก็เอาขึ้น โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการ copy block นะครับ ผมจะ copy block แบบ ให้มันหมุนรอบๆเลยนะ ให้มันเท่ากันทุกประการรอบๆกันเลย แต่ก่อนอื่นเลยก็ ต้อง mark ตำแหน่งแล้วก็เซฟก่อนนะครับ เซฟในช่องไหนดี ช่องนี้ดีกว่า ช่องนี้นะ ก็ เปลี่ยนชื่อเป็น U F O โอเค สีสักสีดำ ก็กดเซฟ เดี๋ยวผมจะทำการไปติดตั้ง Portal นะครับ ในการ Copy Block นั่นเอง ผมต้องไปติดตั้งก่อน ก็วิธีการติดตั้งผมก็ ไม่ไม่ยากนะ ติดตั้งประมาณนี้ มัน นี่นะครับ โอเค เอา แบบเอาจรวดมาติด ก็บินไปเลย แล้วไปวางที่ด่านแรกนะครับ เดี๋ยวผมไปวางให้ดู อ่าพอผมมาวางได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการลบ ลบแล้วก็ ล็อกอันนี้ไปนะครับ สำหรับใครที่ติดตามช่องผมมาระยะหนึ่งแล้วนะ จะรู้ว่าผมค่อนข้างใช้วิธี Copy Block บ่อยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างสะดวกเลยนะ สำหรับใครที่อยากรู้วิธี Copy Block แบบละเอียดแบบถ้าเป็นอย่างนี้แก้ยังไงแบบใครวาร์ปตกโลกไปแก้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมอาจจะมาสอนนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีก่อน อ่ะ เรามากับเข้าเรื่องของเราก็ได้ประมาณนี้ครับ ผมวาง portal ใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะทำการเซฟใหม่นะครับ ใช้เค้ก เดี๋ยวก่อนสิ ก่อนที่จะเซฟเราต้อง ปรับเอาแรงโน้มถ่วงออก โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ โหลดใหม่เลย โหลดใหม่เลยนะครับ ก็เราต้องทำการ ล็อกมันไว้ก่อน โดยการลบเก้าอี้นะ จากตรงกลางขึ้นมาสู่เก้าอี้ด้านบนนะครับ ก็ลบตรงนี้ออกนะ ทำการเซฟนะครับ เดี๋ยวกลไกเราจะติดตั้งอีกทีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เอาแรงโน้มถ่วงออกด้วย แล้วก็เซฟใหม่ก่อน เซฟใหม่ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการติดเค้กที่ตัวนะครับ ลบตรงข้างหลังออก อย่างนี้ครับ ปรับทุกอย่างแล้วก็ให้มันทะลุได้นะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมไปว่า ผมไม่ได้ปรับตรงนี้ โอเค ล็อกตรงนี้ไว้ เดี๋ยวสิ โอเค โอเค ปรับทุกอย่างให้มันทะลุ โอเค ทะลุแล้วเราก็ทำการโหลดมานะครับ ผมจะเปิดให้มันโหลดไวๆด้วย โอเค โหลดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลององศากันเลยนะ ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่รู้องศานะครับ อย่างแรกผมก็ต้องลองสักง่ายๆก่อนก็เป็น สิบห้า องศานะครับ ปรับไป สิบห้า องศา ไม่มันหันไปด้านหลังเนี่ย องศา โอเค นั่งนะ การนั่งนะครับ สิบห้า องศา อืม พอองศาก็ได้นะ สิบห้า องศามันจะได้ไม่ยุ่งยากอะไรด้วย เดี๋ยวตรงนี้เราปรับได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอเค ผมใช้ สิบห้า องศาเนี่ยแหละ พอได้แล้วครับ เราทำการเซฟนะ เซฟเสร็จแล้วเราก็จะลุกขึ้นนะครับ กลับไปที่เดิม ก็ทำการโหลดใหม่ โหลดเสร็จแล้วเราก็กลับมานะครับ เดี๋ยวเราทำการหมุนไปอีกด้านนะครับ หมุนไปด้านนี้นะ โดยการปรับเก้าอี้ สอง สาม สี่ ห้า หมุนวนกลับมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นั่งแล้ว ก็เซฟเหมือนเดิมนะครับ นะ พอเซฟเสร็จเราก็ทำการโหลด ปรับให้ทุกอย่างมันทะลุได้ เอ้ย มันไม่ทะลุนะ ล็อกแรงโน้มถ่วงไว้ด้วย โอเค แล้วแรงโน้มถ่วงเสร็จนะครับ เราจะมาจัดระเบียบของพวกนี้กันนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเหลื่อมๆกันมานะ ผมจะอยากจัดระเบียบมันหน่อยนะ กระจกผมลืมบอกไป เราต้องทำบางๆไว้นะครับ ไม่งั้นเวลาแบบ เวลาเราอยู่บน ยู เอฟ โอ เนี่ย เราติดตั้งวงจรอะไรไปมันจะหนักไปนะ แล้วเราอาจจะตกได้ แต่มันมีวิธีแก้แหละจริงๆนะ นี่ประมาณนี้เลยนะเราจะมาเริ่มจัดกันนะครับ จากส่วนด้านนอกนะครับ ตรงนี้นะ ผมใช้ศูนย์นะครับ ปรับให้ตรงปลายเนี่ยมันชนกันอย่างนี้ นี่นะ เห็นแหลมๆไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้ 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 มันแหลมๆมันชนกันนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราจะได้ทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราก็ต้องลบ แล้วก็ใช้ในส่วนตรงกลางทำต่อ เดี๋ยวผมขอไปจัดให้มันครบทุกส่วนก่อนนะครับ อ่ะ เอาละครับ พอผมเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการลบในส่วนของด้านข้างนะ แต่ก่อนอื่นที่จะลบเราต้องเซฟก่อนนะ เซฟนะครับ เราจะลบในส่วนของด้านข้างนะครับ เราจะใช้ส่วนแค่เฉพาะตรงกลางนะครับ มันเป็นการเพิ่มรายละเอียดในการทำวงกลมมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าวิธีขั้นตอนก็จะค่อนข้างยุ่งยากและเสียเวลามากขึ้นด้วยเช่นกันนะ ก็สำหรับใครที่จะทำวิธีนี้ก็ทำตามวิธีนี้ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ารับประกันเลยว่าจะได้งานที่ละเอียดออกมาแน่นอน อย่าไปเผลอลบตรงกลางนะครับ ตรงกลางเราจะใช้นั่นเอง ในส่วนของเสาด้วยนะครับ เก้าอี้เราจะปรับให้มันตรงไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ตรงไปอย่างนี้แล้ว อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วครับ เราจะทำการเซฟใหม่อีกรอบนะครับ เซฟ ยู เอฟ โอ ของเรา และเราจะทำเหมือนวิธีขั้นตอน ขั้นตอนการ copy block เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะทำการ re ก่อน re แล้วก็เซฟใหม่ ถามว่าทำไมผมรีรีเซฟเซฟอะไรพวกเนี้ย มันเป็นการเซฟไว้นะครับ กันกันเอาไว้เผื่อผิดพลาดนะ ทำกันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมล่ะ นี่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ไป copy block เหมือนเดิมนะครับ ปรับอันนี้ให้เป็นอย่างนี้ ปรับทุกอย่างให้ทะลุได้ โอเค ทำการโหลดมาใหม่นะครับ เราจะทำให้ครบวงกลมกันเลยนะครับ ทีนี้ อืม นี่นะ นั่ง นั่งสินั่ง อ่ะ นั่งแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำให้มันครบรอบวงกลมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เอาละครับ ก็พอผมได้ประมาณนี้แล้วครับ ผมก็จะลบในส่วนของตรงกลางออกนะ จริงๆผมลบไปแล้วนะครับ เพื่อเราจะทำการติดตั้งวงจรของเรานะครับ แต่ก่อนเลย ก่อนอื่นเลย ผมจะทำตรงนี้ให้มันทะลุได้นะครับ เพื่อเป็นทางเข้าของเรานั่นเอง ก็จะใช้ไขควงนะครับ กด คอนโทรล แล้วก็ชี้ไปรอบๆโอเค แล้วก็ปรับเอาตรงนี้ออก อ่ะ ทดสอบดู ว่ากระโดดเข้าไปได้ไหม ก็ยังติด เดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจว่ามันติดไอ้เสาหรือว่าไอ้ตัวนี้อยู่นะ แต่ว่าเราจะทำการติดติดตั้งวงจรก่อนดีกว่า ในการวางอันนี้นะครับ วางเก้าอี้ก่อนเลย ก็วางในส่วนของสปริง สปริงผมใช้อันเดียวตรงกลางดีกว่านะครับ อย่างนี้นะ มันจะได้มีทางเข้ามากขึ้นนะครับ นี่ แล้วเราทำการตกแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเซฟครั้งหนึ่งก่อน เพื่อความปลอดภัย ก็เราจะใช้บล็อกนี้ออกนะครับ ตกแต่งเป็นแผงควบคุมเล็กๆมานี้ เดี๋ยว มันเหมือนอะไรสักอย่าง แบบเหมือนพวกอักษรโบราณอะไรพวกเนี้ยจริงผมก็อยากได้แบบนี้แบบรอบๆเลยนะ แต่ผมกลัวว่ามันจะหนักไป แล้วมันจะขึ้นไม่ไหวเอานะครับ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะลงสีกระจกนะ กระจกผมใช้สีขาวนะครับ มันจะดูใสๆสวยๆหน่อย ต่อมานะครับ ผมจะทำการเซฟนะครับ ยู เอฟ โอ ของเรา ก็ โอ้ ทำไมกดอย่างนี้มันดูสวยอย่าง สวยสวยอีกแบบ ก็ทำการกด อ่า นั่นไง เหตุผลที่ผมถึงให้เซฟไว้ครับ เพื่อการความปลอดภัย อย่างนี้นี่เอง ต่อมานะผมจะทำการลบในส่วนของตรงนี้ออกนะ ตรงนี้เป็นแรงโน้มถ่วงเอาไว้ ปรับไว้นะครับ นี่อย่างนี้ เขียนแล้วก็การสามอันนี้ให้มันทะลุได้นะครับ แล้วก็ผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่น เพราะว่าถ้าเป็นสามอันเนี้ย มันจะทำให้ล่องหนไม่ได้นะ ผมอยากให้มันล่องหนได้ เดี๋ยวเราเอาแรงเอาไอ้นี่ออกด้วย อ่า อะไรนะ shadow shadow ก็เรียกว่าอีกอย่างก็เงานั่นเอง ล็อกเราล็อกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เอาตรงแท่งนี้ออก ใช้เปลี่ยนเป็นบล็อกแทนนะครับ ลากลงมาติดพื้น เราก็ทำการทะลุแล้วก็ปรับให้ล่องหน อ่ะ ประมาณนี้ ที่ผมทำ ทำดีไหมวะ ทำให้มันเข้าง่ายๆ ยังไงดี ลองคิดดูสิ เออ ลงสีตรงนี้ด้วย ลืมลงเลย เป็นสักสีเหลืองแดง ผมก็ตกแต่งภายในไม่เก่งนะ ไม่เก่งเอาซะเลยจริงๆ เขียว น้ำเงิน แดง ฟ้า ก็เทา นั้นเป็น อันนี้ เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย หรือว่าเราจะเข้ามาจากด้านบนดี กำลังคิดอยู่สองวิธี เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ไอ้อันนี้เราทะลุมันได้ใช่ไหม เราทะลุจากด้านบนมันได้ผมลองเข้ามาจากด้านบนดีกว่า อ่ะ ผมก็สรุปเลยกันก็ผมก็ปรับให้ทุกอย่างมันทะลุออกเลยนะ แล้วก็ปรับแค่เฉพาะตรง แกนกลางให้มันไม่ทะลุกับบล็อกบางส่วนด้านบนนะครับ เพื่อยึดกับเก้าอี้นั่นเอง พอได้แล้วเราจะทำการเซฟนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนนะ รอสักครู่นะ เซฟเสร็จแล้วเราจะมาลองใช้งานกันเลย การวางเก้าอี้ด้านบนอย่างนี้ ก็ ลบเก้าอี้ด้านในออก ปรับแรงโน้มถ่วงออกหมด นี่ไง ติดอะไรวะ อ๋ออ๋อติดติดนี่ โอ้ ดูจากสภาพแล้วน่าจะน้ำหนักเกินนะครับ มันมีวิธีแก้โดยการเราจะเพิ่มความสูง บล็อกในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันนั่นเอง ก็วิธี การเพิ่มเราต้องเล็งหน่อยนะ ค่อนข้างเล็งลำบากเลย โอเค นี่ไงประมาณนี้นะ เนี่ยครับ เรา <laughs> ยู เอฟ โอ เลยก็จะแปลกๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร ใช้งานได้ เนี่ยครับ ยู เอฟ โอ ก็ผมก็จะประมาณนี้เลยนะ หัวมันจะ <laughs> ทะลุทะลุหน่อยก็ สำหรับใครที่สร้างได้สวยกว่านี้ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ description ไว้หรือเอาไปโพสต์แชร์ผลงานได้ที่ Discord ของผมนะครับ ก็อยู่ที่ใต้ description นี้เลย ประมาณนี้เลยนะ สำหรับ ยู เอฟ โอ ของผมนั่นเอง คลิปหน้าอยากให้สร้างอะไรหรือว่า อยากจะทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่อย่าอย่ายากเกินไปนะ บางอันผมก็ เหนือความสามารถผมจริงๆ ใครอยากที่ ผลงานของท่านจะลงคลิปหรือว่าอยากเสนออะไรมานะ ก็แนะนำให้เสนอง่ายๆนะครับ ผมอยาก ก็อาจจะเอามาทำให้ก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ